เอาล่ะ เรานักสืบ เมนนี้อยากหา mod จากคลิปนี้ครับ แต่ดูเหมือนว่าคลิปนี้จะเก็บข้อมูล mod หรือ add-on เป็นความลับเอาไว้ ผมไม่เข้าใจหรอกนะว่าจะปิดบังชื่อ mod หรือ add-on เพื่ออะไร แต่เอาเถอะ วันนี้กับช่วงสืบหา mod เรามาไขความลับกันเลยดีกว่าสำหรับด่านแรกที่เราจะต้องผ่านให้ได้นะตอนนี้นะครับ ก็คือรู้ก่อนว่าในตัวของเนื้อหาคลิปนี้เนี่ยเขารีวิวอะไรกันแน่ อย่างแรกเลยพอผมเปิดคลิปขึ้นมาเนี่ย ผมสังเกตอย่างหนึ่งแบบไวๆเลยครับ ก็คือตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมแคปรูปให้ดูก่อนนี่ตรงนี้เลย ทีนี้ถามว่าตรงนี้ครับมันมีความสำคัญยังไงเนาะโดยปกติแล้วนะครับใน Minecraft เวอร์ชัน Java เนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้ครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยกลับโผล่อยู่ตรงนี้ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันแปลว่าเขาอาจจะไม่ได้รีวิว mod ด้วยซ้ำแต่อาจจะเป็นการรีวิว add-on อะไรสักอย่างอย่างหนึ่งอยู่อ่ะแต่ว่าทีนี้ผมก็ยังไม่อยากแบบฟันธงนะครับ อาจจะต้องดูอีกนิดนึงว่าเขามีช็อตไหนที่สามารถเทียบได้หรือเปล่า เอ้ยอ่ะโอเค ไหนดูซิกดเปิดหีบให้ดูหน่อย กดเปิดหีบให้ดูหน่อย อ๋อโอเคเนี่ยโอเคมาแล้วครับ ทีเนี้ยถ้าเป็นใน Minecraft เวอร์ชัน Java ครับเวลาเปิดหีบมันจะไม่ใช่อย่างนั้น มันจะเป็นแบบปุ๊บขึ้นมาเลย มันแบบเนี่ยมันจะไม่มีแอนิเมชันแบบนี้ถึงจะเป็นหีบใหญ่ก็ไม่มีนะครับ ซึ่งโอเคตอนเนี้ยครับเราอาจจะค่อนข้างฟันธงได้แล้วว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่ Minecraft Java Edition แต่เป็น Minecraft Bedrock Edition และสิ่งที่เขาเล่นอยู่ก็คือเป็น Add-ons ด้วยนะครับ ตอนเนี้ยเราน่าจะพอรู้ข้อมูลจากในคลิปพอสมควรแล้วว่าจริง ๆ แล้วเป็นการรีวิว Add-ons เนาะ ทีนี้เรามาดูใต้คลิปกันดีกว่าว่าเขามีข้อมูลอะไรให้เราบ้าง มีเขียน description ว่า Minecraft เครื่องมือผลิตของและฆ่าม็อบ น่าจะเป็นอันเดียวกับชื่อคลิปเนาะ แล้วทีนี้ก็จะมีอ่ามีติดตามช่อง มีพูดคุย มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มีแฮชแท็กอย่าง Online Station อะไรพวกนี้ ร่วมกับแฮชแท็กของคลิปที่เขียนว่า Minecraft Mod แต่จริงๆเป็นการรีวิว add-on ซึ่งโอเค อันนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ แต่ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเขาไม่มีลิงก์ในการที่จะทิ้งให้โหลด add-on เอาไว้เนาะ ซึ่งทีนี้พอเขาไม่ทิ้งลิงก์เอาไว้เนี่ย อาจจะเดาได้ยากครับว่าเขาโหลด add-on มาจากไหนเนาะหนึ่งวิธีที่ผมจะใช้ตอนนี้เลยนะครับ คือเราจะคุ้ยช่องของเขาเลย อ่า ซึ่งทีเนี้ยช่องของเขาเนี่ยครับ ผมเข้าใจว่าก็จะมีคลิปค่อนข้างกระจาย อาจจะมีอ่า มี Minecraft มี Roblox เนาะ โอเค มี สอง อย่าง แต่ทีนี้สิ่งที่ผมสนใจ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิด อ่า ขึ้นมาสักกี่คลิปดี เอา อันนี้ อันนี้แล้วกัน อ่ะสัก สี่ อันเลยแล้วกันครับ แล้วทีนี้เราจะมาดูใต้คลิปกันครับว่าเขาเคยมีแปะลิงก์โหลดสักครั้งหนึ่งหรือเปล่า อ่า โอเค จากคลิปแรกอันนี้ไม่มี คลิปที่สองมีไหม อันนี้ก็ดูไม่มี คลิปที่สามมีไหม อันนี้ก็ไม่มี แต่ผมว่าอันสุดท้ายไม่ต้องเดาแล้วแหละ คงไม่มีแล้วแหละอันนี้ โอเค อ่ะ ซึ่งถึงแม้จะเป็นคลิปคอมบอนโอเค อย่างน้อยคอมบอนเนี่ยครับ อันนี้เราสามารถ search ชื่อได้เนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปอื่นที่ไม่ใช่เอ่อ Minecraft Bedrock เนี่ย ค่อนข้างที่จะ search ยากมากนะครับ ยกเว้นอาจจะอันนี้อ่ะอันนี้อาจจะ search ได้บ้างอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวผมลอง search ดูนิดนึงนะครับ โอเค พอ search YouTube ปุ๊บ อ่า เจอเป็นอันนี้แทน เจอเป็น อ่า เป็นคลิปหลาย ๆ อัน ซึ่ง อ่า ไม่ได้เห็นมีตัวของลิงก์โหลด แต่อาจจะเป็นคลิปของคนอื่นที่ไม่ชัวร์อาจจะมีลิงก์โหลดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมาควานดูอีกทีหนึ่งได้ อ่ะ โอเค แล้วทีเนี้ยคลิปเก่าๆล่ะ ถ้าสมมุติว่าผมลองย้อนกลับไปแบบหลาย ๆ ปีเลย เอาแบบกดตั้งแต่ oldest เลยเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ คือที่ผมต้องย้อนกลับไปหลาย ๆ ปีเนี่ย เพราะว่าผมกำลังแทงพนันว่าเขาอาจจะเคยที่จะ อ่า รีรีวิวตัวของ add-on นะครับ แล้วก็แปะลิงก์เอาไว้เนาะ อ่ะอันอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าเขามีไหม โอเค โอเค มี minecraft mod com โอเค อย่างอย่างน้อยในปี สองพันสิบแปด เริ่มเจออะไรนิดนึงแล้วนะครับ ก็โอเค เราจะเก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับ เผื่อเขาจะโหลด add-on จาก minecraft mod com ซึ่งอาจจะแปลกๆนิดนึงแต่โอเค ตอนนี้ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยครับ ก็จะมีแค่เว็บที่เขาเคยแปะลิงก์โหลดไว้แค่รอบเดียวเท่านั้น ซึ่งทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่า add-on ที่เขาเล่นเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง เราไปดูด่านที่ สอง กันเลยดีกว่าครับ โดยด่านที่สองเนี่ยเราจะมาดูลักษณะนะครับว่าตัว add-on ที่เขาเล่นเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ โอเค ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือจะมีไอเทมกล่องกล่องปลาอันนึงเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาดูดูกันครับว่าในในคลิปเนี่ยมีอ่ะมีชื่อไอเทมหรือเปล่า ซึ่งเขาก็มีให้เลยครับ ชื่อ Fishery เนาะ โอเค อย่างแรกมี Fishery แล้วก็จะมีไอเทมค่อนข้างหลายอันนะครับ มีพวกแบบ ยู เอส บี มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง อ่ะ โอเค Fishery ไอเทมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าฮะ โอเค ตอนนี้เท่าที่รู้คือ Fishery เนี่ยจะเป็นไอเทมที่เอาไว้ช่วยตกปลา ซึ่งมันก็จะมีเหมือนแบบเป็นแหไว้จับปลาด้วยใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยผมสนใจตัวของไอเทมอื่นด้วยครับ ที่ว่าเราจะอาจจะสามารถเอาไปหาได้เนาะไหนมี feeder อ่ะโอเค มีไอเทมชื่อ feeder แล้วทีนี้ก็มีอีกอันนึงนะครับ คือ gem generator เนาะโอเค ทีนี้ในต้นคลิปนะครับ คือเขาจะมีไอเทมค่อนข้างเยอะมาก จะมีพวกแบบไอเทมทำฟาร์มด้วย ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นไอเทมที่อยู่ใน add-on อันเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่าเราควรจะรู้ไว้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะลองไปไกลๆเลยอ่ะ เราจะมาประมาณแถวนี้นะครับ ตอนที่เขากำลัง preview อันนี้นี่ Beetroot Auto Farmer โอเค อ่ะ โอเค ตอนเนี้ยเราได้ชื่อไอเทมมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าขั้นที่ สาม กันเลยนะครับ ก็คือตามล่าหา mod ตาม Google เลย ซึ่งอย่างแรกเลยคืออ่าสำหรับตัวของอ่าเว็บแรกที่เราได้มานะครับ รู้สึกว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็น mod Minecraft Java Edition เราจะไม่สามารถเจอตัวของ add-on นี้ได้ เพราะเรากำลังดูผิดเว็บอยู่นะครับ ทีนี้คำถามก็มีอยู่ว่าแล้วตัวของ add-on ในตัวของ Minecraft เนี่ยสามารถหาโหลดได้ที่ไหนได้บ้าง มันจะมีที่หนึ่งที่ค่อนข้างดังนะครับ ก็คือ เอ็ม ซี พี อี ดี แอล ไหมเออ น่าจะใช่ อ่าใช่ใช่โอเค อันเว็บนี้เลยครับ อ้าวเซิร์ฟ error วันนี้ โอ้โห ไหนๆผมลองกดคลิก เอ้า แล้วทีนี้เข้าอันนี้ได้ อะไรกันครับเนี่ยอืมสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำนะครับ ก็คือผมจะลอง search ตรงนี้ครับ ว่ามี Auto Farmer ไหมโอเค แล้วทีนี้ผมก็เจอ Auto Farmer ทั้งหมด สาม อันนะครับ มีอันนึงมาจากปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็อีก สอง อันที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันครับว่าไอตัวของอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องหรือเปล่า โอเค ผมว่าเรามาดูคลิปรีวิวของเขาแบบไวๆดีกว่าครับอ่า คือในคลิปเมื่อกี้คลิปอันเนี้ยครับ คือผมชัวร์ว่าเขามี conveyor belt อันนี้ด้วยลักษณะคล้ายกันมากไหมเฮ้ยผมว่าคล้ายมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราถ่ายรูปแล้วมาเปิดเทียบดูเลยดีกว่าครับ โอเค มาเรามาเปิดดูเทียบกัน สอง อันเลยครับ นี่อันนี้กับอันนี้เนาะ อืม โอเค คือลูกศรนะครับ มันก็คล้ายๆกันจริงๆนั่นแหละครับ แต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนจะเป็นคนละ add-on กันอยู่ดี งั้นเราจะต้องเปลี่ยนเทคนิคการหาแล้วแหละ ถ้าเราจะ search จากไอตัวของเว็บนี้ไม่เจอจริงๆ เราอาจจะ search คำว่า Minecraft Auto Farmer Mod เอ้ย ไม่ใช่ mod ดิ add-on อ่ะโอเค Instant Farm add-on อ่ะไหนเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูอันนี้ก่อนเผื่ออาจจะใช่ครับ ผมก็ไม่รู้อ่าโอเค มีไอทงไอเทม มีโต๊ะ craft งั้นไม่เป็นไร เราอาจจะใช้เป็นอ่าเปลี่ยนเป็น key keyword อย่างอื่นก็ได้เนาะอย่างเช่นมี Fishery อ่ะ Minecraft Fishery mod ไหนดูซิ Minecraft Fishery add-on อ่ะโอเค มีอ่าค่อนข้างหลาย add-on ที่เกี่ยวกับปลาเนาะแต่ว่าเราไม่ได้จะหา mod เอ้ยหา add-on เกี่ยวกับปลา อันนี้ค่อนข้างแบบเพิ่มเครื่องจักรมาหลายอัน อ่าไหนลองลองดูอันนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันจะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็น mod เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์อ๋อโอเค อันนี้เป็น add-on เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว ไม่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่อยู่ดี Taco Fish ล่ะ ใช่ไหมลองดูดิ ดูจากทรงแล้วก็ยังไม่ใช่ครับ คือตอนนี้ในเมื่อเราใช้เทคนิค search Google แล้วยังไม่เจอนะครับ ผมว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยที่ว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้วิธีนี้แทนครับ เดี๋ยวผมจะลองกอคลิปกลับมาตรงนี้ แล้วเราจะแคปรูปอันนี้ไปทั้งอันเลยครับ เราก็จะเปิด google dot com อีกรอบหนึ่ง แต่ทีนี้ผมจะ search by image ครับ อ่ะโอเค อัปโหลดไปแล้วครับ โอเค ตอนเนี้ยเราเจอค่อนข้างหลายอันมาก ๆ เนาะ เราอาจจะลองดูครับว่ามันมีอันไหนที่มันใกล้เคียงกันไหม เท่าที่ลองดูไวๆตอนนี้นะครับ ยังไม่เจอสิ่งที่ใกล้เคียงกันเลย งั้นอย่างนี้ผมว่าเราก็จะใช้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ผมว่าผมจะเปลี่ยนเทคนิคเป็นแคปแค่ไอเทมชิ้นเดียวแทนครับ งั้นเราอาจจะเอาชิ้นนี้ก็ได้ครับ อ่า นี่ชิ้นนี้ไปปึ๊บ โอเค ไหนดูซิอ่ะ หนักกว่าเดิมอีก หรือว่าเราลองไอ้นี่ไหมครับ เราลองที่จะแคปตัวรูป ยู เอส บี แทน โอเค มาเรามาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้อื้อหือกลายเป็นกางเกง Minecraft แทนครับ ตอนนี้เราก็น่าจะเห็นกันแล้วว่ามีหลายวิธีที่มันไม่ work ถูกต้องไหม แต่ว่าเรายังไม่ยอมไปเพียงเท่านี้ครับ ผมยังมีอีกวิธีหนึ่งที่คิดว่าเราลองกันวันนี้ได้อยู่ โดยวิธีสุดท้ายนะครับ เราจะใช้ เอ ไอ ในการช่วยหาแล้วแหละครับ ทีนี้ผมไม่ชัวร์ว่าจะถามยังไงเนาะ ผมว่าเราเริ่ม search กันก่อนครับ ไหนดูซิ มันจะมีอะไรบ้างเอ่อ create add-on ไม่ใช่สิ เราจะไม่ได้ create add-on โอเค แปลว่าผมใช้ keyword ผิด งั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการ search ครับ โอเค อ่ะ ลองดูซิ อ่า โอเค ไม่ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่มี real time database ไม่เป็นไรครับ ถึงใช้ ChatGPT ตอนนี้ไม่ได้ เราก็ยังมี Gemini ให้อยู่นะครับ เรามาลองเอ่อให้ Gemini เนี่ยเขา search ตามรูปภาพดีกว่าครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะอัพรูปภาพขึ้นไปให้ก่อนนะครับ โอเค ไหนดูซิอืม มาดูจากคำตอบที่อ่านไปไวๆแล้วดูไม่ค่อยใช่แล้วครับ ก็คือเขาบอกว่าเอ่อสำหรับตัวของรูปที่คุณแนบมาเนี่ยมันจะเป็นของใน Minecraft แบบปกติเลย ซึ่งที่จริงมันไม่ใช่นะครับ เราเห็นได้ชัดว่ามัน <laughs> เนี่ยมันเป็นรูปที่มี mod เออมีไอเทมใน mod อยู่ครับ ผมอาจจะก๊อปอันนี้แล้วลองเอ่อแปะอันนี้ดูครับเผื่อมันจะหาให้เราได้เนาะอันนี้เริ่มมาอ่ะอันนี้เป็น อันนี้เป็น mod ปะ Aquaculture ใช่ อันนี้เป็น mod ไม่ใช่ add-on ด้วย หรือว่า Simple Fish Farm อ่ะเดี๋ยวผมลองกดคลิป YouTube ดูก่อน อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้เป็นแค่อ่าฟาร์ม Vanilla Minecraft ปกติเลย หรือว่าเราอย่างนี้ได้ไหม ผมก๊อปลิงก์มา แล้วก็แปะลิงก์คลิป YouTube ไปเลย อ่ะบอกไปเลยครับว่า ช่วยหาตัวของอ่า add-on ที่ใช้ในคลิป YouTube อันนี้ให้หน่อย อ้าวโอเค ไม่สามารถ <laughs> โอเค ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ย เราก็ยังหา mod ให้กับคอมเมนต์นี้ยังไม่ได้ แต่เราจะไม่หยุดไปเพียงเท่านี้ เพราะโจทย์ตอนนี้นะครับ โจทย์นี้เนี่ยยังคงเปิดให้ทุกคนได้หากันต่อใน Discord ในเซิร์ฟ Filllykung อยู่แล้วนะครับ และอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะถามทุกคนอีกอันหนึงเลย อันนี้เป็นถามสาระนะครับ ก็คือนี่เลย ก็คือตอนนี้ครับ อย่างที่เราเห็นเนาะว่าวันนี้เราพยายามหาว่าตัวของคลิปนี้เนี่ยมี add-on อะไร แต่ว่าเขาดันไม่แปะลิงก์โหลดไว้ให้ ผมก็เลยงงว่า เอ้า ในเมื่อเรารีวิวสินค้าครับทำไมมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่แปะลิงก์สินค้าที่เรารีวิวให้คนอื่นลองเอาไปใช้ตามได้ ทุกคนคิดเห็นยังไง ลองแวะไปใน Discord แล้วไปคุยกันได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ Discord ไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกันก่อนดีกว่านะครับ เจอกันครับทุกคน